เฮ้ยเหี้ยกูไม่เดินนำมาไอ้สัตว์
โอ้โหโคตรน่ากลัวเลย
เอาอย่างงี้ไหมเดี๋ยวเปิดแล้วอะอะไรไม่รู้นะแต่พวกกูวิ่งออกไปก่อน
หืม เออ
เอาอย่างนั้นไหมใครเปิด <laughs> กูบอกใครเปิดไม่บอกเปิดออกเลย
ไม่บอกก่อนไอ้เหี้ย
น่ากลัวไว้สัตว์แบบพี่เนี่ย น่ากลัวอยู่นะ
น่ากลัวเกินกู น่ากลัวเกินกูก่อเลย
อุ้ยเหี้ย
เราก็ตกใจเลย
เด็กเสียงมันแรงพอสมควรแล้วนั่นคือวิธีที่คุณรู้ว่ามันดี แปลแปลกๆสูญเสียการได้ยินที่สามสิบห้า
Roblox แปลไทยเหรอ
อยู่ข้างหลังใครนั่งหลัง
แล้วต่อไปคุณจะบอกว่าเขาจะสร้างโทรศัพท์พกพาได้ในกระเป๋า
เจอเนี่ยกูสากิกอยู่
พูดถึงโทรศัพท์สวัสดี
พูดถึงตัวละถาม
เดี๋ยวก่อนอะไรคุณหมายถึงอะไรอุบัติเหตุเหรอเกิดอะไรขึ้น
ออกได้
<laughs> ทั้งนี้เป็นความผิดของพวกคุณเอ้าคุณซื้อจักรยานยนต์มาแล้วเจ๊กคุณทำสิ่งนี้ขึ้นมา
เอ้า
อ่ะ
อ้าว
แล้วพ่อกับแม่ก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะ
นี่โคตรน่ากลัวเลย
ทำไมมันมืดจังวะมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลยหากคุณถูกปลดล็อกออกจากบ้านเรามีกุญแจสำรองในโรงรถ
ก็มีกุญแจอยู่ อยู่
รหัสผ่านสามแปดสาม
สามแปดสาม
ไอ้นี่โรงรถเหรอ
มึงมองยังไงเป็นโรงรถเนี่ย โรงรถเนี่ย เฮียโรงรถโคตรเล็กเลยสัตว์
เปิดได้แล้วกัน เปิดได้แล้วกันกับว่าไอ้เหี้ยโอ้
โอ้ยแม่น่ากลัวด้วย
บ้าน
เฮ้ย ยาย
ไหนไหนไหนยายมียายด้วยเหรอ
มียายมียายยายแม่งมีหนวดด้วย ยายหรือลุงไว้ ยายตั้งแบบรอ jump scare
ยายกวนตีน
นี่มันไม่ใช่เกม Roblox แล้วดิ
มันให้เก็บของเล่นไปเก็บไว้ในกล่องแล้วก็ทำการบ้านแล้วก็ซักผ้า แล้วก็เอายาให้แกรนมา
ไปทางกลับบ้านก่อนดีกว่าน่าจะง่ายสุดละ สี่คูณสี่
คูณกากบาท
สี่หารสี่นี่ศูนย์ไหม
หนึ่ง
จบแล้วไอ้เหี้ย
ยี่สี่หารสี่ศูนย์ จบแล้วพวกเรียนประถมใหม่
เฮ้ย
เอาผ้าไปใส่เครื่องซักผ้า
ยายไม่ช่วยเฮียอะไรเลยเหรอยาย
ยายบอกกูต้องช่วยด้วย
นี่ key item สำคัญ
อู้ flashlight ว่ะ แล้วพวกไม่เอาเหรอ
เฮ้ย
เอาเลยใครอยากลงกูวิ่ง
ที่ซักผ้าไว้ตรงนี้นะยายมึงแน่ใจนะบ้านนี้ไม่มีผีเสียงอะไรอ่ะ มาจากห้องไฟฟ้า
fuck it ห้องไฟฟ้าวะ
เดี๋ยวนะกูรู้ว่าห้องไฟฟ้าอยู่ตรงไหน
กูก็ว่าอย่างนั้นแหละจริงๆกูคิดไว้แล้วแล้วยังไงต้องลงอีกรอบนึงไง
มาไว้กันดี
มาอยู่เนี่ยโด
มึงโดนกูก็โดนกันหมดได้เลยไม่ต้องห่วง
อะไรอ่ะ
แปลกแฮะ ไม่รู้เลยว่าเคยมีห้องนั้นอยู่
ก็ไม่ใช่หุ่นหรอกกลัวลิง
กูว่ายายตายแล้วเอ้ยยายยัดยายยัง
ไม่เท่าไหร่แต่ถ้า อย่าง
ยังยัง
ปิดประตูปิดประตู
ยายกูร้อง
ยายย้ายบ้านเถอะไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
เสียงโทรศัพท์เสียงโทรศัพท์
ไปนอนเดี๋ยว ก็มาหาพ่อมึงเหรอ
มันมาหายใจลดต้นคอใส่พวกกูอ่ะคุณยาย เอาคุณยายแม่งบิงไปแล้ว
กูรู้ว่า
กินยาแล้วก็ต้องนอนเนี่ย
โอ้ยเงี้ย
นอนตาย
นี่ไงนอนนอนอยู่นอนอยู่
เออนอนแล้วเนี่ย
เธอหลับเร็วชอบมากโหมึงเหยียบไม่ให้เกียรติคุณยายเลยสัตว์
เฮ้ยไฟดับเหรอ ชิบหายแล้วไฟดับเราต้องไปอีกรอบนึงชิบหายแล้วเราต้องไปข้างล่างอีกรอบนึงว่า
จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
มันน่ากลัวมากเลยอ่ะ
ซ้ายขวาลิงหายไปเนี่ย
อุ้ย
วิ่ลิงตีชา
ไปละ ไปละ
ตีชา
ไปละ ไป
สัตว์ตีพ่อมึงไงเหี้ยตีทำไมเนี่ย
ไปละ
เฮ้ยมึงเดินเร็วๆนี้
สุด
ไอ้เหี้ยมึงให้พวกกูทำใจหน่อยแล้วมึงไงไอ้เหี้ยอยู่แนวหลังกูปากนี่สัตว์
<laughs>
มึงกำลังนำมาเลยไอ้เหี้ย เออ
เฮ้ยหลังเข้า
เฮ้ย
พูดเล่นน่ะ
โอ้ยเหี้ย
เย็นนี่
พ่อได้ไอ้เหี้ยปิ๊กปิ๊กเอาไม่เอาเลย
ห้องเหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์กูถามจริงใต้บ้านมีเหี้ยอะไรแบบนี้ต้องตรวจสอบกันบ้างนะครับทุกคนนะ
เฮ้ยเฮียกูไม่เดินนำมาไอ้สัตว์
โอ้โหโคตรน่ากลัวเลย
เปิดนะกู
ไม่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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำใจก่อน มันมันเปิดไวไฟ
แป๊บแป๊บเดียว
ได้แค่ไหนก็เอาให้เรา
เอาอย่างนี้ไหม
เนี่ยไวไฟอยู่นี่เลยเนี่ย Wi-Fi
เอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยวเปิดแล้วอะอะไรไม่รู้นะแต่พวกกูวิ่งออกไปก่อน
เออ
เอาอย่างนั้นไหมใครเปิด กูบอกใครเปิดไม่แบบเปิดออกเลย
ไม่บอกก่อนไอ้เหี้ย
ชั่ว
เอาละครับและนี่ก็คือรายการล่าท้าผีในบ้านตัวเองนะครับผม
เรามาคุยกันก่อน
บ้านเฮียนนะครับผมตอนนี้อยู่กับ
เฮ้ยเหี้ย
อะไร
อยู่ดีก็อย่าผุดขึ้นมาข้างหน้ากูดิ
กูกูว่า กูรู้ว่ามึงแอบอยู่ในไหน
ห้องน้ำ
เพราะห้องน้ำเปิดไม่ได้แล้ว
อ่ายาย
มันขี้อยู่ ที่นี่ เป็นสถานที่ที่เฮี้ยนมากๆ
โอ้ยเหี้ยยายแม่ง
เอ้า
ยายเหลือแต่หัวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยยายก็มายากล
เฮ้ยไปดิ
แป๊บนึง
เฮียไอ้เฮียมันล็อกห้องน้ำอ่ะแล้วมันล็อกห้องน้ำมันโคตรน่ากลัวเลย ตอนนี้ทั้งสามคนจะต้องเผชิญหน้ากับฆาตกร ใช่กุญแจอยู่ที่ยายไอ้สัตว์มึงก็ว่านะเดินไปเดินมาเนี่ยไอ้เฮียไม่โผล่มาสักทีจิกเกอร์พิก จิกเกอร์พิก
ผีวิมึงออกมานี่ดิเปิดประตูบ้านเนี่ย
เอ้า
อ่ะ อย่าบอกนะ
ตายจบละโอ้ห้องใต้ดินมึงก็ใช้ที่สะคุ้มเลย
เราไอวัน เอาโคมันก็ดึง เฮ้ยเปิดประตูหาพ่อมึง
อ้าว อุ้ยมึงโกรธอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
กูกูอ่านอยู่ มึงเปิดแล้วเจอกูวิ่งไม่ได้
เสียงประตู
ฮะ
เสียงประตู
ไหน
เสียงประตูที่พวกกูไม่ได้ปิด
แอบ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 พวกมึงแอบแล้ว
โอ้ยเหี้ยน่ากลัวเฮ้ย มาแล้วมาแล้วอ้า
ลาก่อน ช่วยกูด้วย
หายไปไหนแล้วอะมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เออ เหี้ยสักๆเลยช่วยกูด้วย
ไอ้เหี้ย
ผ่านหน้ากูเลย
อยู่ไหนกันนะ
อุ้ยเหี้ย
เฮียโคตรน่ากลัวเลยสัตว์กูอยู่ห้องนาฬิกา
ไปไหนอะ
คือกูโดนแคมป์
โดนแข็ง
มันเดินวนเป็นวงกลมไอ้เฮียวนที่เดิมอ่ะเฮียอยู่ไหนกันอะ
กูอยู่ห้องนาฬิกาที่ว่ามันแก้ปริศนาไว้อะ
ลงบันไดแล้วขวาเจอกู
กูอยากไปทางมึงมาก
เฮ้ยวิ่งหลังเฮ้ย
โอ้ย ลาก่อน
ลาก่อนไป ไอ้เหี้ยมันใช้สเปรย์ไงเนี่ย
ตกใจ ลาก่อน
อ๋อเออห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
กูจะ
<laughs>
ถึงว่าไปเปิดไม่ได้
<laughs> เนี่ยกูกดตู้นี้ไปแล้วอะ แล้วมันกดอะไรไม่ได้แล้ว
อ้าว
อ้าว
อ๋อผิวไฟไง เนี่ยกุญแจห้องใหม่เก็บเทีย
ได้แล้ว
อยู่นี่อยู่นี่มาอยู่นี่
ฆาตกรข้างหลังเลยสัตว์
มาเข้าเข้าห้องมาแล้วปิดประตูเหยียบ
เล่นไม่ได้ไม่มีตังค์
ไปวะ
เผลอๆมันเปิดได้เลย
แต่ว่าอย่างน้อยมันก็ไม่เห็นว่า
เฮ้ย
นิ่งไว้นิ่งไว้
เหมือนมีป่าเลย แค่ภาพแม่งดูไม่รู้เรื่องเลยเหี้ย
เออมองเหี้ยอะไรตอนเนี้ยข้างหน้านี่เหมือน
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าฆาตกรได้ยินเสียงเวฟนะหรือเสียง
ไหนวะ
นี่
ทีวีวะเสียงทีวีเสียงทีวี
นี่กูออกมาข้างนอกกูยังต้องเข้าข้างในกันเนี่ย
เอ้า
ฟัก อันนี้เป็นคนหรือเป็น
น่าจะไม่ใช่คนแล้วแหละ คุณเป็นใครอ่ะผมจะออกไปจากที่นี่ที่นี่ปลอดภัยเห็นหน้ามึงกูรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้ว
เมื่อกี้ achievement ขึ้นไม่มีใครออกไปอะไรสักอย่าง
ระวังดีแบบ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
โอเคตายแล้วแพ้จบแล้วไฟฉายแม่งลอยน่าเกลียดมากเลย <laughs> มึง
เอาแล้ว
มึงฆ่าเพื่อนกูไปคนนึง เอ้า <laughs> โดนเหลาแล้วอะไรเฮีย ลาก่อน เอ้า คือเล่นเล่นมาทั้งหมดเพื่อมาตายข้างนอกเฉยๆไม่เป็นไรหรอก
ตายไปหลายรอบแล้ว คอมพลีทแล้วแล้วไงต่อ
จบแล้วไงรอ chapter สอง
ตายไง
เออตายง่ายดีว่ะ